เอาเลยครับ สวัสดีชาว DG Rider ที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ แน่นอนครับผมว่า KTM เป็นค่ายที่หลายๆคนนั้นหลงรักกับดีไซน์ที่แม่งไม่เหมือนใครนะครับ แต่ในเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะมันมีดราม่าเล็กๆน้อยๆจากทาง KTM ทำให้หลายๆคนนั้นไม่กล้าซื้อนะครับผมนะ แต่ภายในปีนี้เนี่ยนะครับ เห็นราคาแล้วบอกได้เลยว่าตาลุกวาวนะครับผมนะ KTM 390 RC นะครับ มีให้เห็นตั้งแต่ 30,000 ถึง 50,000 บาทครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเรทราคาที่โคตรน่าสนใจกับ 390 เรียกได้ว่าเป็น Big Bike Class เริ่มต้นที่ราคา 150 cc ซะด้วยซ้ำนะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ และหลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นย่อมสนใจนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราอาจจะมีการอธิบายกันเล็กน้อยนะครับผมอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการตอบข้อสงสัยบางอย่างนะครับผมนะแล้วก็น่าเล่นหรือเปล่านะครับในยุคปัจจุบันในยุคนี้ในประเทศไทยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอพูดก่อนนะครับผมนะว่าผมได้ข้อมูลมาจากคนที่ขับ KTM จริงๆนะครับผมนะทั้ง KTM รุ่นอื่นและ KTM รุ่น 390 นี้ด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมได้มาเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะครับผมนะก็ไม่ได้มั่วขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นเขาเจอมาจริงเราไม่เจอก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับผมขอพูดไว้ก่อนนะครับผมเข้าสู่เรื่องนี้กันเลยครับผม RC 390 เรียกได้ว่าเป็น Big Bike Class เริ่มต้นที่ซิ่งมาแต่โรงงานไม่ต้องทำอะไรก็สวยเรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่สวยงามตั้งแต่โรงงานเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนรูปลักษณ์หน้าตาที่ไม่เหมือนใครนะครับผมนะที่ไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักนะครับแล้วแน่นอนครับว่าความแรงความเร้าใจความสวยนะครับย่อมมาพร้อมกับลูกค้าที่แน่นอนครับแม่งมากันจัดเต็มนะครับผมนะมันเรียกได้ว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่มเฉพาะทางกันเลยนะครับรถที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ว่ะเขานะครับพูดง่ายๆครับ RC 390 เป็นรถที่เฉพาะกลุ่มอย่างยิ่งณช่วงแรกที่มันเข้ามาเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตามันค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับคือมันแปลกกว่ารุ่นอื่นนะครับซึ่งถามว่าในปีนี้นะครับราคาเรทอยู่หลักหมื่นเนี่ยน่าสนใจหรือไม่ผมพูดตามตรงครับรถไม่ว่าจะรุ่นไหนค่ายไหนนะครับมันล้วนน่าสนใจกันทั้งนั้นครับเพราะว่าราคาที่มันเร้าใจในยุคนี้นะครับแต่ว่า KTM RC 390 นั้นมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คืออะไหล่เบิกศูนย์ครับนี่คือถือว่าเป็นปัญหาใหญ่หลวงมากๆนะครับสำหรับค่าย KTM ณปัจจุบันเลยนะครับที่อะไหล่มือหนึ่งเบิกศูนย์หาค่อนข้างยากและรอเบิกค่อนข้างนานหลายๆคนย่อมเถียงว่าพี่มันใส่ของเทียบได้ของเทียบราคาไม่กี่ร้อยถูกกว่าของมือหนึ่งได้เลยด้วยไม่ต้องรอผมก็ต้องพูดอย่างชัดเจนผมก็ได้ทำการถามเจ้าของ RC จาก 390 มาที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ตอบมาอย่างนี้ครับผมว่าแนะนำว่าของเทียบนะครับแนะนำให้ใส่แค่คั่นเวลาเฉยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ทนและมันสึกหรอง่ายกว่าแล้วมันก็ ส่งผลเสีย ต่อ component อื่นมากกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับเกรดของเทียบที่เราได้มานะครับ ถ้าเป็นของเทียบเกรดดีๆหน่อยก็หายห่วง แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใช้คำว่าของเทียบเนี่ยนะครับ แนะนำว่าใช้แค่ขั้นกลางระหว่างตอนรอเบิกศูนย์นะครับ แล้วท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามว่าพี่ครับแล้วรอเบิกศูนย์เนี่ยนานเท่าไหร่นะครับ บางคนรอ 2-3 เดือน บางคนรอกันข้ามปีนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครรู้นะครับ แนะนำให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเขาก็ ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นมาก่อนหน้านี้ แต่มันไม่เคยนานขนาดนี้นะครับ ในยุคก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเบิกอยู่ประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยจะได้ละนะครับ ซึ่งก็ถือว่านานมากๆถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะครับ แต่หลังจากดราม่าปีที่แล้วมานะครับ บางคนรอกันข้ามปีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ ต้องคำนึงถึงนะครับ ก่อนที่จะซื้อKTM ทุกคันนะครับ อันนี้คือพูดกันตามตรงมันต้องคำนึงกันสักนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับ แล้วมันขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราเบิกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปเบิก เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย อะไหล่ที่เข้ารายเดือนรายปีอาจจะน้อยกว่า สาขากรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เตรียมตัวเตรียมใจไว้สักนิดนึงสำหรับเรื่องนี้นะครับ KTM ผมแนะนำว่าไม่เหมาะกับการเป็นรถคันเดียวในบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหามีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วต้องรออะไหล่เบิกศูนย์นะครับ เราเรียกได้ว่า รอกันยาวๆนะครับ และอีกข้อหนึ่งไม่ควรผ่อนนะครับ เพราะว่าถ้ารถมีปัญหาอะไรขึ้นมารอเบิกอะไหล่นานมันจะผ่อนลมนะครับ แนะนำว่าดูแลรถให้ดีและเราจะไม่ต้องเบิกนะครับ และหลายๆคนถามพี่ มันไม่ได้เบิกทุกวันเว้ยอะไรพวกเนี้ย มันไม่ต้องเอามาเป็นปัญหาใหญ่ก็ได้ไหม ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน ณ ปัจจุบันนะครับรถ RC 390 ในท้องตลาดมีตั้งแต่ปี 2012 2015 2020 อะไรอย่างเงี้ย รถมันอายุค่อนข้างเยอะครับ 2020 นี่ก็ 5 ปีแล้วครับผม เพราะฉะนั้นมันมีการสึกหรอตามกาลเวลาของมันอยู่แล้วนะครับ คือต่อให้เราได้รถดีมาขนาดไหนนะครับ มันก็ไม่ได้การันตีว่า component นั้นจะอายุปี 2 ปี หรือจะอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ 100% นะครับ คือตอนนี้มันอาจจะใช้ได้ 100% แต่เราใช้ไปนานๆปีหนึ่ง2 ปีอาจจะเกิดปัญหานะครับ และตอนนั้นเราจะเจอกับเรื่องช็อคนะครับ ก็พูดกันตามตรง ถ้าจะเลือกซื้อค่าย KTM เลือกซื้อรถที่ดีตั้งแต่ตอนแรกจะไม่เจอปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ผมแนะนำว่าเลือกรถดีๆนิดนึงนะครับ เลือกรถให้ละเอียด เลือกรถให้ดี แล้วคุณจะได้รถดีและคุณจะไม่ต้องมานั่งเบิกอะไหล่ศูนย์อะไรพวกนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ แนะนำไว้นะครับ การดูแล KTM ที่ถูกต้องนะครับ ดูแลตามรอบนะครับ น้ำมันเครื่อง 3-4,000 โลอะไรก็ประมาณนั้นนะครับ โซ่สเตอร์อย่า ให้ขาด อย่า ให้ตายเด็ดขาดนะครับ ยางนะครับ ดูแลให้ดีนะครับ พวกเบรก ระบบเบรก ระบบอะไรอย่างนี้ดูแลให้ดี ระบบเครื่องยนต์นะครับดูแลให้ดีนะครับ service ใหญ่อะไรทำให้ครบตั้งวงตั้งวาล์วทำให้ครบส่วนเรื่องน้ำมันอันนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเพราะว่าปั๊มติ๊กของเจ้า RC390 เรียกได้ว่าเบิกได้แบบมหันตภัยนะครับเรียกได้ว่ารอกันยาวๆนะครับแล้วเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่รอนานที่สุดจากปากของเจ้าของนะครับไอตัวปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นดูแลมันให้ดีนะครับถ้าหลายๆคนถามว่าดูแลยังไงล่ะพี่ก็อย่าให้น้ำมันหมดบ่อยๆแหละครับประมาณนั้นดูแลกันง่ายๆไม่ยากนะครับคือครึ่งถังเนี่ยเติมเลยนะครับอย่าให้ลงไป2ขีดอย่าให้ลงไปขีดเดียวนะครับเพราะว่าน้ำมันยิ่งใกล้หมดปั๊มติ๊กยิ่งทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำว่า ใจเย็นๆนะครับให้คิดดีๆนะครับก่อนที่จะออก RC390 หารถที่ดีให้เจอนะครับผมแน่นอนว่ามันเจอได้แน่ๆแต่แค่มันใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแนวทางแนวหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับขับไปไหนใครก็มองนะครับเพราะว่ารถมันสวยมีทรงมากๆนะครับมันสวยงามและราคาไม่ได้แพงมากนะครับแต่ข้อเดียวเลยก็คือดูรถให้ดีดูรถให้เป็นนะครับและไม่ควรเป็นรถคันเดียวในบ้านนะครับแนะนำไว้สั้นๆเท่านี้นะครับสำหรับ KTM 390 RC และ Duke เลยนะครับแล้วก็ KTM ทุกรุ่นเลยนะครับมันจะคล้ายๆกันในเรื่องของการเบิกอะไหล่นะครับคือมันอาจจะรอนานนิดนึงนะครับและแนะนำว่ะและแน่นอนครับผมว่า KTM มันเป็นค่ายที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนค่ายหลักในไทยนะครับค่ายหลักในไทยก็ Honda Yamaha Kawa อะไรพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ค่ายหลักในไทยนะครับเพราะฉะนั้น ร้าน service นะครับร้าน BigBike บางร้านนะครับเขาไม่มีอะไหล่ซ่อมจริงๆอาจจะหาซ่อมยากสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องหาร้านเฉพาะนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเจอแล้วก็รอดตัวไปนะครับผมแน่นอนครับ KTM มีให้ซ่อมทั่วไปครับมันซ่อมได้หมดนะครับ ที่ไหนก็มีแต่แค่ว่ามันไม่ใช่ทุกร้านที่จะซ่อมได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ KTM มาสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะครับคือมันน่าสนใจครับแต่ว่าผมแนะนำให้เลือกรถให้มันดีหน่อยนะครับเลือกรถดีๆและมันจะอยู่กับเราไปนานๆโดยที่ไม่ต้องมานั่งเบิกอะไหล่ศูนย์นะครับผมแนะนำตรงนี้นะครับแนะนำให้ดูรถที่ดีและดูแลมันดีมากๆนะครับมันไม่พังง่ายๆหรอกครับรถมันทนมันถึกอยู่แล้วแต่แค่ว่าอย่าให้พังแค่นั้นพอนะครับขอแค่ดูแลมันดีๆมันจะอยู่กับเราไปนานๆนะครับผมนะก็คลิปนี้อาจจะปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมนะก็ไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ